สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ เตรียมออกเดินทางกันนะคะ วันนี้ไปแต่เช้าเลย ตี 5 ครึ่งนะคะ เราจะไปรับย่าด้วยนะคะ วันนี้ย่าพาไปใส่บาตรนะคะ อากาศก็เป็นเย็นๆ อยู่ ภาษาหาเสื้อแขนยาวก่อน แต่กล่องลังอันนั้น มาคาบมา
มาอยู่เป็นหมู่แม่ใหญ่มนเนาะ แม่ใหญ่น้อย
เออ จักเป็นหยังคือได้มาอยู่นี่หยังวะ ลุกอยู่บ่เนาะ คือมิดชีลี เปิดไฟอยู่เด้ล่ะเนาะ แม่นอยู่บ่ เปิดไฟอยู่ <laughs> ลุกแล้วบ่ เห็นไฟเปิดอยู่นะคะ โอ้ ลุกแล้ว <laughs> เปิดไฟอยู่นะ แต่ว่าประตูยังไม่เปิดนะ <coughs> ลุกแล้วบ่ โอ้ ลุกแต่เช้าเลยมื้อนี้ แล้วล่ะ
เออ แล้ว
โอ้ ตื่นแต่ดึกขนาดเลย
แม่นบ่ทัน
บ่
เออ
นึ่งแก๊สวะ
ก็มาหาเกิบ
เกิบใดบาดนี้ บ่แม่นอยู่ข้างหน้าบ่ เกิบซุบแบบใด โอ้ มันบ่มี บ่แม่นอยู่ข้างหน้าบ่ เบิ่งข้างหน้า
เอาไว้ทางไหน
ข้าอยู่มื้อนี้บ่หนาวปานใด
โอ้ย คือเก่า
บ่ค่อยเย็นเด้ล่ะ วันก่อนแฮงหนาว มื้อก่อนนะ ได้ละ เบิ่งข้างหน้า มันบ่ได้เปิดไฟ เบิ่งข้างหน้าดู อ๋อ วันนี้พาย่าไปใส่บาตรแต่เช้ามืดเลย ตี 5:30 นะคะ มาแวะรับย่า หาเกิบอยู่ จักอยู่สะใดมันบ่มีไฟ บ่แม่นคู่นี่บ่เบะ อยู่ข้างหน้าพี้ อยู่ข้างหน้าพี้ โอ้ โซเฟอร์นี่บ่ยอมลงจากรถเลยว่ะ ลงแล้วบ่ <laughs> ว่าแม่นโซเฟอร์บ่ยอมลงจากรถ คือเป็นเย็นๆ เนาะ แฮงใส่เสื้อแขนยาวตัวเดียวหนึ่ง ตี 5:30 นะ ภาษาก็มีผัดฟักทองนะคะ วันนี้กับแกงอ่อมเครื่องในไก่นะคะ กับข้าวสองอย่างนะ วันนี้ใส่บาตรข้าวเจ้านะคะ ไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวนะ เปลี่ยนเนาะ ภาษาก็สลับใส่ข้าวเหนียวบ้าง ใส่ข้าวเจ้าบ้างนะคะ นะ เพราะว่าพระก็ฉันทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้านะ โอ้ วันนี้พระหลานจะรู้สึกยังไงเนาะ ย่าไปใส่บาตรนะคะ เนาะ ย่าก็ยากนะ FC ช่วงเช้าเนาะ ก็พอดีวันนี้น้องแหม่มมาเนาะ พอดีเป็นติดเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องแหม่มมาย่าก็เลยได้ไปด้วยนะคะ นะ ถ้าวันปกติไม่มีใครอยู่ ย่าก็ต้องคอยดูแลปู่เนาะ ไม่มีใครนึ่งข้าว หุงข้าวหาให้ปู่กินนะคะ ย่าก็ไปไม่ได้นะคะ พอดีวันนี้น้องแหม่มมานะคะ ย่าก็เตรียมเนาะ คุยกันตั้งแต่วันก่อนนู้นนะคะ ว่าน้องแหม่มมาก็จะไปใส่บาตรด้วยนะคะ เปิดประตูให้ลาว หาเกิบเห็นอยู่ <laughs> เปิดประตูให้ย่า ฮะ มีแต่เกิบเพิ่นนั่นแหละ บ่ได้ เออ หมวกเอาไว้หั่นละ
นี่ที่ก็ไปบ่
บ่ บ่ได้ไป กะต่านะเอาขึ้นรถให้ลาวเถอะแม่ ย่าขึ้นรถเดินทางกันนะคะ FC นะคะ แล้วก็
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
โอ้ย
<laughs> สูงบ่ เออ มีแนวจับขึ้นอยู่ เราก็เดินทางกันนะ FC ย่าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ไคแต่บ่ค่อยเย็นปานใดมื้อนี้ <coughs> เฮ็ดหยัง ได้หยังใส่บาตรเบะ
ซุปเห็ด
ซุปเห็ด
เพิ่นอยาก เพิ่นซื้อมาวัน
เออ ข้อยก็อ่อมเครื่องในไก่นะ อ่อมไว้แต่เมื่อคืนนี่ล่ะ อุ่นเอา
ต้มใบมะเขือแล้วก็มันลุกมาเห็ด
มันก็ถามมาแล้วว่าไปจักโมง ก็ว่าพุ้นละประมาณตี 5 ครึ่ง